สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มชูก้าชูก้าลูนวันนี้จะนำเสนอหัวข้อเรื่อง Happy University การขยายพื้นที่ลานจอดรถที่ตึก อาร์ เอ็น นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ
แฮปปี้ยูนิเวอร์ซิตี้ เรื่อง การขยายพื้นที่ลานจอดรถอาคารเรียนราชนครินทร์ หัวข้องานนำเสนอ หนึ่ง เอมปาไท สอง ดีไฟน์ สาม ไอเดีย สี่ โปรโตไทป์
หนึ่ง เอมพาไท จากการสำรวจกลุ่มเป้าหมายคือ นิสิตของมหาวิทยาลัยมหาสารคามทั้งหมด สามสิบ คน โดยใช้แบบสำรวจ กูเกิลฟอร์ม ได้ผลสำรวจดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง นิสิตเคยประสบปัญหาในการหาที่จอดรถที่อาคารราชนครินทร์หรือไม่ เคย คิดเป็น แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เคย คิดเป็น สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสอง นิสิตใช้บริการจอดรถที่อาคารราชนครินทร์บ่อยเพียงใด ทุกวัน คิดเป็น สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามวันต่อสัปดาห์ คิดเป็น ห้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าสองครั้งต่อสัปดาห์ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งจุดสาม นิสิตใช้เวลาในการหาที่จอดรถนานเพียงใดในแต่ละครั้ง ใช้เวลาน้อยกว่า ห้า นาที คิดเป็น หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สิบ นาที คิดเป็น ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลามากกว่า สิบ นาที คิดเป็น สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์
หนึ่งจุดสี่ นิสิตใช้เวลาในการจอดรถนานเพียงใดในแต่ละครั้ง สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั่วโมง สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองชั่วโมงขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองชั่วโมง หนึ่งจุดห้า นิสิตเห็นด้วยกับการเพิ่มพื้นที่ลานจอดรถที่อาคารราชนครินทร์หรือไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย
สอง Define จากการเก็บข้อมูล เราพบว่าปัญหาหลักคือ พื้นที่จอดรถมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักศึกษา โดยเฉพาะในตึกเรียน อาร์ เอ็น ที่เป็นจุดศูนย์กลางการเรียนการสอน หลายครั้งนักศึกษาต้องจอดรถในจุดที่ไม่ปลอดภัย หรือพื้นที่ที่ไม่เป็นทางการ ส่งผลกระทบต่อการจราจรบริเวณดังกล่าว
สาม ไอเดีย หลังจากระบุปัญหา เราจึงร่วมกันระดมความคิดและพิจารณาแนวทางแก้ไขหลายวิธี สุดท้ายเราตัดสินใจเลือกแนวคิดการกลบสระน้ำข้างตึก เพื่อปรับพื้นที่เป็นลานจอดรถใหม่ เนื่องจากสระดังกล่าวไม่ได้ถูกใช้งาน และเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการปรับปรุงได้ง่าย ทั้งนี้การกลบสระจะช่วยให้เราสามารถเพิ่มพื้นที่จอดรถได้อีกหลายสิบคัน และยังอยู่ในจุดที่ใกล้กับตึกเรียนมากที่สุด
ค่ะ หัวข้อที่ สี่ นะคะ Prototype จากการที่เราได้สำรวจและทราบถึงปัญหาของกลุ่มตัวอย่างนักศึกษาในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เราจึงได้สร้างแบบจำลองเพื่อขยายพื้นที่ลานจอดรถบริเวณใต้ตึกเรียน อาร์ เอ็น ในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ให้กับกลุ่มนักศึกษาและบุคลากรดังนี้ ทำการกลบสระน้ำบริเวณตึกเรียน อาร์ เอ็น ครึ่งหนึ่งของสระน้ำ เพื่อขยายพื้นที่ลานจอดรถ และทำการสร้างลานจอดรถเพิ่มในบริเวณที่กลบสระน้ำ และปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มทัศนียภาพที่สวยงาม เพื่อเพิ่มคุณภาพอากาศและทำให้สภาพอากาศเย็นลงอีกด้วย พวกเรากลุ่มชูก้าชูก้าลูนขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ